วันนี้เรามีกางเกงยีนสวยๆมือสองมาเสนอครับ ครับติดต่อได้นะครับ ทุกวันเสาร์เราจะมาตั้งที่นี่ครับ ไม่เกินบ่ายโมง กางเกงสวยๆทั้งนั้นเลยนี่ ของน้องๆหนูๆได้ สวยมาก
เกงสวยๆงานมีกาญี่ปุ่นมาเลย
ครับ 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 ไปเลยไปเลยไปเลย
เดินทั่วตลาดยังเนี่ย
วันนี้ ยังเลยมาแค่นี้ ลองเทสกล้องดู อัพลง YouTube อยู่
เดี๋ยวมีคนเข้าไปดูเป็นล้านรวยเลย
เนาะ สวยครับเสื้อผ้าที่สวยทั้งนั้นเลยเข้าหน้าหนาวแล้วครับ วันนี้น้องเขามาเซลล์
เจอเขาสั่งตัวนี้ทำไงเนี่ย
น้องเขามาเซลล์ลดราคาสนั่นเลยครับ มีแต่เสื้อผ้าสวยๆ